ว่าที่ตัวละครที่กำลังจะมาเป็น EX นั่นเองนะครับผมโอเคต้องขอแสดงความยินดีด้วยเนาะเนื่องจากตอนนี้เมะวันพีซกลับมาฉายไปที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยโดยเรียงไทม์ไลน์นะครับอันนี้ขอเป็นตัวไล่4 5 6นะขอพูดทีละตัวและอันนี้เรียกว่าชี้เป้าเลยแล้วกันนะที่คาดว่าน่าจะมานะส่วนมาไม่มาอีกเรื่องหลักๆคือเป็นการคาดการณ์นั่นเองพร้อมพูดคุยเกี่ยวกับ skill ด้วยดังนั้นคลิปนี้อาจจะละเอียดสักเล็กน้อยหากใครชอบก็ตามได้เลยเนาะส่วนใครคิดว่าเฮ้ยน่าจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้นั่นเองโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มตัวแรกเลยครับคูมะ ทีนี้คูมะมี2ร่างครับ1ร่างที่เป็นเศษเหล็กใกล้ตายแล้วล่ะ2ร่างย้อนอดีตครับร่างหนุ่มมันมีอยู่2กรณีครับ1ร่างหนุ่ม2ร่างเศษเหล็กส่วนตัวเชื่อว่าร่างเศษเหล็กครับเอาละในส่วนของตัวละครคูมะผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นไฮไลท์นะซึ่งต้องคุยกันตามตรงว่าคูมะเอาว่าไฮไลท์ของมันข้อดีคืออะไรก่อนคูมะข้อดีของมันและหวังว่าขอให้เป็นอย่างนั้นนะขอนะ คือแต่ถ้าเป็นเนี่ยยาวทำไมโอเค skill ตบ ขอให้เป็นอย่างนั้นโอเคป่ะแต่เป็นโล่หรือวิ่งเนื่องจากไอตัวละครนี้มันเป็นหมัด พอเป็นหมัดข้อเสียคือวิ่งตามไม่ทันแต่ถ้ามันเป็นโล่หมายความว่าวิ่งอ่ะจะบวกคุณอยู่แล้วหรือหมัดบวกคุณก็ตามตบกลับบ้าน จบเลย ผมเลยแบบอย่าให้มันมานะเพราะ EX ตัวละครตบกลับบ้านไม่มีนะครับชัดเจนยังไอตัวการสถานะตัวนู่นนี่นั่นมาหมดแล้วแต่ตบกลับบ้านยังไม่มีและหวังว่าเห็นไหมโอเค skill ต่อมาครับอันนี้แน่นอนสำหรับตัวละครคุมะมันต้องมีอันนี้ระบึ้ม แล้วก็ทะลุสิ่งกีดขวางอันนี้ต้องมีอยู่ละซึ่งมันจะเป็น damage ดังนั้นอันนี้จะไม่พูดมากเนาะที่อยากได้คือตบ ขอให้มา มึงมาเถอะไอ้พวกตบทั้งหลายเนี่ยและถ้ามาเป็นวิ่งนะกูบอกเลยโคตรเก่งเลยเพราะว่า มันจะรอดอะไรนะมันจะไม่รอดก็ต่อเมื่อเป็น meta สายโล่ warp เหมือนน้องงู แต่โล่ตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะเลือกได้ว่า warp ใกล้หรือไกลซึ่งน้องงูเนี่ยมันมาเป็นเกือบปีแล้วล่ะเอาว่ามันเกือบปีแล้วเนาะถามว่าถ้ามันจะมาซ้ำเป็นแบบ warp ได้มันก็เป็นไปได้ครับเดี๋ยวมันจะต่อเรื่องตัวต่อไปนะโอเคผมเลยคาดว่าน่าจะเป็นวิ่งหรือโล่ย้ำนะวิ่งหรือโล่นะครับในส่วนของตัวละครคุมะจบเป็นตามนี้เชื่อว่าตัวที่4มาเมื่อไหร่สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนหน้าไม่เกินคุณเจอละ เร็วๆนี้แหละสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนหน้ามาแล้วนะแล้วถ้ามาผมบอกเลยว่า meta ชิบหายแต่ก็แน่นอนครับสูตรผมอ่ะอาจจะไม่ได้สุ่มตัวที่4ดังนั้นผมอาจจะไม่ทันอ่ะยอมรับกันตามตรงก็คือข้ามนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวแรกเนาะอันดับต่อมาครับคิสรุตัวที่5ครับมาเมื่อไหร่เดือน8ครับ ถามว่าเป็นสายอะไรเนื่องจากคิสรุเพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่ามัน warp ได้เอาละทีเนี้ย warp ได้ลุ้นอยู่2สายจริงๆลุ้น3สายแล้วครับสายแรกคือโล่ ถ้าหากเป็นโล่ warp โอเคมันก็จบแล้วไง warp ใกล้ warp ไกลถ้าเป็นอย่างนั้นจริงตัวละครคุมะที่พูดเมื่อกี้มันจะจบ เคลียร์นะ แต่เอาใหม่ หากมันเป็นวิ่งโอเค มันก็ warp ได้ หรือเป็นหมัดก็ warp ได้ครับ ดังนั้นดียังไง เนื่องจากว่ามันเป็น warp ครับ พอ warp มันจะไปช่วยสายวิ่งที่กำลังดึงธงอยู่ได้นั่นเองครับ มันน่าสนใจตรงนี้ แต่ถ้าเป็น warp วิ่งโอเค มันก็จะไม่ต่างกับตัวละครไคโด ซึ่งแน่นอนมันน่าจะมีเพิ่มเติมคือเพิ่ม damage เพิ่มความถึกไม่โดนสถานะ มันก็น่าจะเป็นประมาณนั้น เรียกว่าเป็นไคโดอัปเกรด และกันนะครับสำหรับตัวละครคิซารุที่ใครรออยู่ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ โอเคอันดับต่อมาตัวสุดท้ายครับ ที่ผมเดานะก็คือ 1 หนวดดำ 2 นิกะครับ 3 แซทเทิลประเด็นคือตัวไหนอีกเรื่องเอาละทีนี้หากมาเป็นตัวใดตัวหนึ่ง ย้ำกันนะตัวใดตัวหนึ่งในนี้ ไม่ต้องแคร์หรอกเพราะเก่งทุกตัว หนวดดำมึงเก่งแน่ๆอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องพูด ส่วนตัวละครนิกะนะครับ ก็คือในส่วนของนิกะเนี่ย มายังไงก็ meta เอาผมพูดเลย meta แน่ meta ขู่ ระดับลูฟี่อ่ะ <laughs> คือมาแล้วไม่ meta เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยครับ ยังไงก็ meta และถามว่าถ้าเป็นตัวละครซัตเทิล meta อยู่แล้วจะทางไหนแม่งก็เก่งครับ แต่ว่าส่วนตัวผมอยากให้เป็นลูฟี่กับหนวดดำโอเค และถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างตอนนี้ผมอะ จิ้มไปที่ใคร นิกะครับ เหตุผลก่อนหลายๆคนอาจจะอยากให้ตัวละครหนวดดำมา เอ้ย ผมเข้าใจ ผมอะอยากให้มันมานานแล้ว และอยากเป็นไฟบังคับว่ามึงต้องมานะ เพราะว่าลูกน้องมันมาละ ดังนั้นเนี่ยหัวหน้ามึงต้องมา แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าตามสถิติก่อนอันนี้เรียกว่าผมตอบจากตามสถิตินะ ซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ เนื่องจากไอตัวละครลูฟี่อ่ะมันจะเป็น EX ทุกๆ 2 ปีอยู่แล้วอ่ะ ปีครึ่งหรือ 2 ปีอ่ะ ซึ่งตอนนี้มันเลยจุดของมันมาแล้ว โอเคป่ะ ดังนั้นผมเลยมองว่ามันน่าจะมาตัวสุดท้ายคือเดือนที่ 9 ครับ ลูฟี่มากกว่าหนวดดำ ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะ เหตุผลก่อน เนื่องจากว่า อะไรยังไงอ่ะ ไม่อยากใช้เหตุผลแล้วกัน เรียกว่าคาดการณ์ดีกว่า เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันอาจจะเข้าตัวได้เนาะ เอาเป็นว่าคาดว่าเป็นนิกะ จบเท่านี้แหละ เพราะเอากันหลบเอาไอตามตะกากันนะ จริงๆอ่ะ เหรียญน่ะมันมา แต่มันมาทุกครึ่งปีอยู่แล้ว ถูกป่ะ พอเหรียญมาผมเลยเชื่อว่าตัวมันน่าจะมา เพราะปีที่แล้วมันก็เป็น แต่ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็น Legend ปีนี้เลยคิดว่าเป็น EX แค่นั้นเลย และคิสรุสู้กับนิกะไง ชัดเจนนะ ปีที่แล้ว รุจิสู้กับนิกะไง แค่นั้นเลย หลักๆมีแค่นี้มันก็เหมือนการเดานั่นแหละ แต่คาดว่าน่าจะมา และขอให้มาทำไมล่ะ กูจะได้มีเหรียญครบเซตแค่เลย <laughs> ความเห็นแก่ตัวล้วนๆ โอเค คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน หลังจากที่ดูแล้วผมว่าน่าจะคร่าวๆประมาณนี้แหละ แต่แน่นอนว่าอาจจะมาพลิกโผได้ไหมได้ เพราะบันไดชอบเล่นคุณครับ ก็ที่เหลือเนี่ยใครคิดว่าและคาดว่าตัวละครไหนที่จะมา เม้นที่ด้านล่างได้เลย หรือมองว่าเฮ้ย ผมลืมขอโทษ ในส่วนของตัวละครนิกะหนวดดำอะไรพวกนี้ถ้ามาเป็นแนวไหนเนาะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยไอคูมะเนี่ยผมมองว่าเป็นโล่หรือวิ่ง ส่วนใน คิสรุหมัดหรือวิ่งนะครับ ตัวสุดท้ายคือนิกะ หนวดดำเซตเทิลเชื่อว่าโล่ ส่วนตัวเชื่อแบบนั้นนะ เพราะปีที่แล้วเนี่ยตัวปิดท้ายมันเป็นโล่ไปละ ดังนั้นปีนี้เลยคาดว่าไอ้ตัวที่ 4 น่าจะไม่ใช่โล่ น่าจะเป็นหมัด ตัวที่ 5 น่าจะเป็นวิ่ง ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นโล่ ส่วนตัวคิดแบบนั้นนะ และไอ้ตัวโล่เพื่อนๆเข้าใจใช่ป่ะ แม่ง meta นั่นแหละคือคำตอบ ผมเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นโล่ครับ เดี๋ยวมีคนบอก เอ้าสายซ้ำมันซ้ำได้ ไม่ต้องเครียดหรอกแม่งซ้ำได้ แต่มันอาจจะเป็นแบบโล่ที่สลับสีได้อะคิดว่าแบบนั้นนะ ถ้าหนวดดำก็อาจจะเป็นดำอาจจะสลับขาวได้ หรือก็เป็นดำนั่นแหละ แต่อาจจะเป็นโล่วิ่งหมัด ไม่รู้แต่เป็นได้หมด หรือว่าถ้าเป็นลูฟี่ตัวนี้อาจจะเป็นขาวก็ได้ แต่เป็นขาวสลับสีได้ก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นสำหรับตัวละครนั้นเอง แต่ผมตอบได้แค่ว่า ปีนี้ตัวสุดท้ายโหดแน่